อดุลทินพงศ์เป็นทนายความจะมาแนะนำตัว My name is Adul Tinapong. I am a Thai attorney.
ตึกที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้คือสถานอนุสรณ์ของโทมัส เจฟเฟอร์สัน ประธานาธิบดีคนที่สามของสหรัฐ บี พี เอส News Washington ดี ซี ตึกแห่งนี้เป็นที่รวมของยานอวกาศและประวัติศาสตร์ของการเดินทางโดยอากาศและในอวกาศของประเทศสหรัฐอเมริกา ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้คืออนุสาวรีย์วอชิงตัน ตึกโกลเด้นเกตนี้คือตึกซึ่งคนของพรรครีพับลิกันใช้อำนาจในระหว่างที่ประธานาธิบดีเป็นของพรรครีพับลิกันและเข้าไปสืบความลับในการรณรงค์หาเสียงของพรรคเดโมแครตปาร์ตี้ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้คือ White House พักอาศัยของประธานาธิบดีสหรัฐ
ตอนนี้ผมมายืนอยู่หน้าทางเข้าเรือนจำเก่าเมลเบิร์นตรงตรงนี้ที่เห็นอยู่เป็นประตูทางเข้าเรือนจำอาบาชิรินะครับ ผมยืนอยู่ตรงที่เขาเรียกว่าไวท์ทาง
ถ่ายอะไรเนี่ยคะอยากถ่ายอะไร
Hokkaido Historical Village เขาบอกมาผิดทาง ต้องไปทางไหน ข้างบนนู้น ข้างบนนี้ก็เป็น น่าจะเป็นที่ทางเข้า แล้วก็เป็นรอบๆบริเวณ It's a dyeing shop that was uh, built some like nineteen eighteen ninety eighteen ninety-eight. The dyeing shop here, the Kondo's dyeing shop. The Kondo family had immigrated from Tokushima Prefecture, which was famous as an indigo producing district in Japan.
The Kondo's dyeing technique followed that of his native press.
Is it?
Interior display show his work and lifestyle in the later Taisho era, when he became successful in his business. So this guy, I mean, this family named Kondo, okay, and that his house. That's how he uh, he make a dyeing shop. Okay. Man, if if we come in the nighttime and you see these two guys sitting like this, you're gonna go freak out.
ปิดนะ <laughs> I'm going to faint.
อันนี้เป็นอาคารร้านถ่ายรูปนะฮะ อย่างนั้นทีนี้เขาบอกว่าให้สังเกตดูว่าข้างบนเนี่ยจะทำเป็นกระจกหลังคาพวกนี้นะฮะเพราะว่าเหตุที่ทำงี้เพราะว่ามันจะได้มีแสงเข้ามาในเมื่อหกสิบกว่าปีที่แล้วการถ่ายรูปเนี่ยเป็นเรื่องยากมากก็ลองมาดูรูปตรงนี้สิเนี่ยออกมาหน้าตาบ้องแบวโอ้ไอคนนี้ฮะคือคุณคนนี้เป็นชื่อเอ่อไม่มีชื่อฮะเบอร์ยี่สิบแปดเป็น Hirose Photo Studio เป็นร้านถ่ายรูปของเขาแล้วนี่ฝีมือเขาที่เขาถ่ายเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปดอ๋อเปิดจนถึงปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปดจริงๆแล้วเปิดปีหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่โอ้โหแล้วคิดดูสิครับปีนี้ปีสองพันสิบเจ็ดเปิดมาจะร้อยปีที่แล้วเอ่ออาคารสามหลังเนี่ยนะฮะเป็นโรงเรียนชั้นเอ่อเป็นโรงเรียนเกี่ยวเรื่องเกษตรกรรมนะฮะแล้วก็เป็นที่พักอาศัยของนักเรียนมาเป็นพันคนน่ะก่อตั้งขึ้นมาในปีหนึ่งพันเก้าร้อยสามปีนี้สองพันสิบเจ็ดก็ประมาณเอ่อสิบหนึ่งร้อยสี่ปีนะฮะเอ่อปิดตัวไปเมื่อเมื่อปีโอ้ไม่ได้บอกไว้แต่ว่ามันเป็นอาคารไม้สองชั้นแล้วก็นักเรียนที่จะเรียนเกษตรกรรมทั้งหลายเนี่ยก็จะต้องมาพักอยู่ที่นี่นะครับเป็นอาคารเก่าแก่มากแบบญี่ปุ่นเลยอันนี้นะแล้วก็เดินเข้าไปได้ด้วยฮะต้องถอดรองเท้าเหรอโอ้เข้าไปแล้วป่ะ
Then I not go. But I To go in อ่ะ ไม่ได้อ่ะ อันนี้เป็น
ไอ้ที่เห็นเนี่ยมันเป็นโรงเลื่อยของของซัปของเมืองซัปโปโรนะครับ ซึ่ง นี่มันเบอร์ใช่ เออมันเปิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ปีนี้ สองพันสิบเจ็ด ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ปี มันก่อขึ้นมาด้วยอิฐนะ เออ มันสร้างชื่อเสียงมากในสมัยนั้นร้อยกว่าปีที่แล้ว เพราะว่า มันได้ มันได้ผลิตเอ่อ ผลิตเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรรมจากที่นี่เยอะมาก
What is
It's agricultural stuff products แต่แต่ว่าดูอย่างนี้เหมือนคุกเลย นะ เหมือนเรือนจำอะแรกๆก็เลยคิดว่าใช่ นะโอเคเราไปข้างหน้ากันต่อนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงที่ agricultural นะคะ
ฮะ อันนี้เป็นอาคารที่ สมัยก่อนที่ญี่ปุ่นจะมีรางรถไฟเนี่ย มันจะเป็น เราจะใช้รถม้าแล้วก็มีการเทียมเกวียน หรือเทียมล้อเลื่อนเป็น sledge อย่างเงี้ยนะฮะ ตรงจุดเนี้ยฮะเป็นจุดที่จะใช้พักพักม้า แล้วก็พักคนนะฮะนั่นเจ้าพนักงานเป็นเป็นชุดสมัยโบราณ แล้วก็เป็นต้นกำเนิดของ ไปรษณีย์ เพราะเมื่อเป็นจุดพักเขาก็เลยมีการเอาจดหมายมาฝากมาแล้วก็เกิดเป็นไปรษณีย์ของญี่ปุ่นขึ้นมา นี่คือ เอ่อ ลากหรือเลื่อนเทียมอะไรทั้งหลายในสมัยโบราณครับ น่าสนใจมากแต่ก็ ดูน่ากลัว นะฮะ แต่ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวของโบราณมันก็ดูเก่าอย่างเงี้ยนะฮะจะให้ดูใหม่เป็นแบบมันวาวนะมันไม่ใช่นี่ทำด้วยไม้นะ โอเคนะครับนี่ผมเปิดมานะเพราะว่า จากเดิมมาเขาปิดอยู่เนี้ย เราก็เลย ช่วยเขาปิดด้วยอีกทีแล้วกันนะครับโอเค ไปต่อ ไอ้นี่คือเบอร์สามสิบเก้าคือบ้านที่เขาทำพวก พวกไหม ไหมนี่ถือเป็นสินค้าออกของญี่ปุ่นเลย ในสมัยเมจิ นะฮะแล้วก็ในนี้ก็จะเป็นโรงที่เขาเก็บแล้วก็เลี้ยงไหมถ้าเรามองไปทางด้าน นี้ก็จะเห็นว่าเนี่ยเป็นที่ที่เขา เขาเรียกอะไรเลี้ยงไหมไงให้ไหมไหมมันจะก็มาจากดักแด้ พัฒนาขึ้นมานะฮะ จนมากลายเป็นผีเสื้อวงจรของมัน นะนี่คือแล้วเขาก็ เอาใยมาหรือยังไงเนาะใช่ไหมเอาไปทำเป็นเอาไปทอไง ทางเมืองเหนือของเราก็มีนะเชียงใหม่ โอเค อะไรก็ไม่รู้ ก็คงเป็นตัวที่เอาไว้ใช้เก็บ พวกอ่อนนี่ เห็นนะตัวหมอน เนี่ยเราก็ทำออกมาเป็นอย่างนี้ สมเด็จแม่ของเราก็ก็ทำนะมูลนิธิศิลปาชีพนะ สมเด็จแม่ก็ก็ส่งส่งเสริม ธุรกิจนี้ของไทย แต่ของญี่ปุ่นนี่นี่คือโรงงาน เลี้ยงตัวอ่อนตัวอะไร เป็นธุรกิจโบราณของเขาเนาะ เอาละครับ คือถ้าเข้ามาคนเดียวเนี่ย ก็คงได้อยู่แต่ว่า พอเห็นคุณ คุณเธอที่กำลังนั่งทอไหมอยู่ นะฮะ ก็เกิดอาการ เอ่อ เนี่ยฮะ กลางคืนถ้า ถ้าเข้ามาก็คง อาจจะขอเลยไปหน่อยนะนะเธอนะ ไปก่อนนะครับ มารบกวนแค่นี้นะ
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะก็มาถึง Children Plaza นะคะ นี่ก็คือป้ายนะคะ Children Plaza แปลว่า เป็นสถานที่ที่เด็กเขาเล่นกันสมัยก่อนนะคะ ที่ซัปโปโรนะคะ นี่ค่ะ อุ๊ย อะไรอย่างนี้นะคะ
ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ศาลาเอ่อ ของ ศาสนาชินโตนะครับ ซึ่ง คนชาว ชินโต ศาสนาน่าจะพุทธชินโต สร้างศาลเจ้านี้เอาไว้ ไม่ใช่ศาลานะฮะ เป็นศาลเจ้าไว้เพื่อเอามาเฉลิมฉลองกันแล้วมากราบไหว้กัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยประชาชนในสมัยนั้นมาไหว้ศาลเจ้าแล้วก็มาเฉลิมฉลองฤดูใบไม้ผลิกัน นะครับ ทางเข้าจะอยู่ด้านหน้าตรงนู้น แต่เราเดินเข้ามาด้านข้าง เพราะว่าหิมะมันลงหนักมากนะครับ เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ